สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและกองสาธารณสุขเทศบาลนครอุบลราชธานีจัดทีมเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ที่บริเวณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Antigen Test Kit ให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีและประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบผลการตรวจคัดกรองจำนวน หกร้อยหกสิบสอง รายพบว่ามีผลตรวจเป็นลบทั้งหมด จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำให้ทุกคนยังคงรักษามาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ต่อไปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยหก ราย มาจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ติดเชื้อในพื้นที่อุบลราชธานี ห้าสิบสาม ราย แยกเป็นอำเภอเมืองอุบลราชธานี ยี่สิบเก้า ราย ส่วนใหญ่ยังคงเป็นคลัสเตอร์งานศพพื้นที่ตำบลไร่น้อยและเรือนจำอำเภอเดชอุดม สิบเอ็ด ราย อำเภอวารินชำราบ ห้า ราย อำเภอทุ่งศรีอุดม สี่ ราย อำเภอเขื่องใน สอง ราย อำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอสิรินธร พื้นที่ละ หนึ่ง ราย รักษาหายเพิ่ม สามร้อยยี่สิบ ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สาม ราย ขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบ ราย รักษาหายสะสม แปดพันสองร้อยเก้า ราย กำลังรักษา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย เสียชีวิตสะสม หกสิบห้า ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบแปด ราย